สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ vagunniachannel ในเกม Resident Evil 2 ในส่วนของ Claire B กันต่อใน part ที่เท่าไหร่ part ที่ 7 มั้ง <laughs> โอเค ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวนะจำได้ว่ารู้สึกจะเจอมิสเตอร์จีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเจอมิสเตอร์จีแล้ว อ้าว ล็อก ที่นี่หรือเปล่า ตอนนี้ผมจำอะไรไม่ค่อยได้เพราะไม่ได้เล่นนานนะกำลังนึกๆอยู่นะฮะ อุ้ย โอ้โห ในนี้ก็ยังมีอีกหรือ ตายซะตายซะ อุ้ยไอ้นั่นก็รอเราเลย ใจเย็นอย่าเพิ่งมา เก็บนี่ก่อน เดี๋ยวนะเก็บรวมกันดิ เอา เดี๋ยวสิ มียาอยู่นี่ ยังไม่จำเป็นมาก อืส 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 โอ้โหชิบหายตายเนี่ยตายเลือดกระเซ็นเอ้ย ตายเปล่าวะ อ๋อตายเห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้ว โอเคมียาสมุนไพรไว้ใจฉัน มองไม่เห็น <laughs> ซอมบี้เสือกบัง เดี๋ยว ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยพยายามประหยัดกระสุนดีกว่า มันดิมันจะเดินไปทางไหน โอเคมันไม่ได้แอมหรอกแหว โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้จะมี Licker ไหม ควักก่อน ควักปืนนี้ไว้ก่อน เผื่อเจอ Licker โอเคไม่เจอ เดี๋ยวเผื่อต้องใช้ จำไม่ได้นะครับตรงไหนมันเป็นประตูสุดท้ายบ้าง โอเค เอกสาร เสียงอะไรแชบแชบ ไม่เอาไม่เอา ที่เซฟจะเอาไปทำไม ชื่อดันเข้าไปดันเข้าไป โอเคได้มาแล้วไฟแช็ก อึ๊บลงมา ตอนนี้ผมอาจจะส่งเสียงได้ไม่ค่อยมากเลยเท่าไหร่ก็ขอให้ด้วยเพราะนี่คือผมเล่นตอนดึกนะเล่นตอนประมาณตีหนึ่งนะครับผมนะตื่นมาก็นั่นเลยแหละ ชิบหายช่องเต็ม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาก็ได้วะ ช่องเต็มนี่ก็อะไรก็ลำบากลำบาก เอ้ยชุย โอ้ตกใจจริงเนี่ย ดุ้งเลย โอ้ย สงสัยมีทางเลือกกินยาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะโอเค ในนี้เผา มาแล้วเพชรสีแดง ต้องไปเก็บของอีก ภาวนาอย่าให้มันมากัดฉันเลย หลบหน่อยนะโอ้โหไม่ให้หลบอีกไอ้บ้าไอ้นิสัยไม่ดี มาใต้อ่างแคได้ไง ตรงเนี้ยมีพืบแน่ เอาไม่มีเหรอน่าแปลกเว้ย ตรงนี้ต้องเก็บยาให้คุ้ม เอกสาร ไฟแช็กนี่รู้สึกว่าเราจะใช้อีกทีตอนไหนอ่ะอ๋อ ต้องใช้ตอนนั่นไงฮะอะไรวะที่ไปจุดตรงนั้นเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้อีกสักพักใหญ่เลย โอเคเก็บไป เก็บสเปรย์ไปก่อน เอานี่แล้วกัน ยากดนี่เดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้ กำลังคิดอยู่ว่าต้องไปไหนต่อนะฮะ โอเคเก็บมา ผสมเป็นยาใหญ่เลยแล้วกันอันนี้ ผมกลัวเอมิเจจีจะกระโดดออกมาจากหน้าต่างจริงโอเคไม่ออก ประตูร็อกส์ เอาละต้องขึ้นไปเข็นไออันข้างบน นี่ไงนี่ไง ดันดันดัน ฮึบ ฮึบฮึช ฮึช เอาละ ทำไมมันลำบากยากเย็นอย่างนี้ <laughs> จะเอาเพชรเนี่ย โอเค ดันต่อไปดันต่อไปดันต่อไปเนี่ย ฮึบ ฮึบ อืด ชึบอืดชึบอืดชึบ โอเคเพชรล่วงมาแล้ว ตอนนี้ผมกลัวมิสเตอร์จีมากเลย <laughs> มันชอบทำมาให้ดุ้ง ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะมิสเตอร์จีเนี่ย โอเค เจอลีออน
Leon!
ลีออน
It's good to see you're still among the living.
เหมือนเดิมครับ
It looks like we're not gonna find your brother here after all.
ลีออนก็ให้ไดอารี่ของคิดมาให้นะครับผม รับไป ไม่อ่านครับ
There's no reason for us to stay any longer than necessary. Let's split up, look for any survivors, and get out of here.
Right.
One last thing. Here's a radio.
แล้วก็รับ วิทยุไปนะฮะ
Take it.
รับไปแล้ว
That way we can keep in touch if anything happens.
เอาล่ะ แล้วก็มาสำรวจสักนิดหนึ่ง ตรงนี้ไม่มียาแล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะของรีเบคก้าเชมเบอร์นะ ในนี้ไง โอเค โอ้โห ช่องก็เต็มอีก บ้าเอ้ย กุญแจนี่ก็จำเป็น โอ้โห ผมต้องลงไปเก็บใหม่กันเนี่ย จะหือ มีแฟลช เอกสารมา2อัน อะไรเนี่ย อ๋อ ถึงอะไรเนี่ย คิสเลฟิลตำรวจและคูนซิตี้ เมลถึงคิสนะครับผม แล้วแฟดมันเพิ่งมาอะไรตอนนี้วะ ชิบหาย เอา เอ้ยช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อน โอ้โอเค เอาดิ หมดก๊อกเลย เอาแล้วเด็กไปไหนละ สงสัยเด็กมันมุดไปแล้วฮะ โอเคนี่เรามีกุญแจผี เดี๋ยวต้องลงไปเก็บก่อนแล้วก็ไปเอาธนูมา โอ้โห ยืนรอต้อนรับกูเลย ล้มไป อันนี้จะลำบากผมนิดหน่อยก็คือช่องเก็บมันน้อยแล้วก็แบบ สงสัยกุญแจเขียวไม่ต้องใช้ละ โอเคเมื่อกุญแจเขียวไม่ใช้ก็ เก็บไป เก็บเพชรด้วย แกนเด็กก็ต้องเอาไปก่อนแล้วกัน หรือว่าเอาหน้าไม้ไปแทนก่อน อาจจะวนๆไปวนมานิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ เก็บเพชรไป เดี๋ยวเราไปใช้ตรงโน้นกุญแจเขียวเก็บไป สมุนไพรนี่เก็บไป โอเคเดี๋ยวนะ เอานี่ก่อน เอ้ยเดี๋ยว กระสุนแกนเน็ตนี่เก็บไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะไปเอาหน้าไม้ <laughs> วนไปวนมาเว้ย ตอนนี้ปืนอะไรเก็บไปก่อนแล้วฮะเก็บให้หมด ฮึบ พอเก็บนี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนนะฮะ อาจจะช้าหน่อย part นี้ มันอะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยอำนวยกระเป๋ามันนั่นนะฮะ อ้าวลีออนไม่อยู่แล้ว โอเค เก็บหน้าไม้มา ดีกว่าไม่มีฮะ เมื่อเก็บนี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวค่อยไปห้องสมุด ไปข้างล่างก่อน ข้างล่างที่ผมบอกเจอผีเยอะๆชึบชึบชึบ เดี๋ยวเราต้องเจอกับตำรวจคนนั้นด้วยหรือเปล่านะ เอาละ โอเค ที่นี่ปลอดภัย โอเค ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่ค่อยจำเป็นอะไม่เก็บดีกว่าอันนี้ ธนูหน้าไม้เก็บมา ใช้ล็อกพิก โอเค C4 เยี่ยมมันต้องใช้ฮะ หาตัวจุดระเบิด โอ้โหต้อนรับกูอย่างดีกันอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยว เออ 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 เอออุ้ยเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้มึงจู่โจมกูจังเลย เห็นเป็นแคร์ไม่ได้ชอบมารวบขา เอ้ยชิบหายไม่ใช่เช็ค โอ้ยรู้แล้วมันปืน9 มม. ไอ้ตำรวจนั้นเป็นซอมบี้ซะแล้วสินะ มาเลย โอเค เข้ามาเข้ามา ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพลงมันต้อง ด้วย มันจะเจอตัวอะไรวะ โอเคจดหมายถึงลีออน กระสุนปืนพก เยี่ยมมาก Unlock the door แล้วตอนนี้ก็ ขึ้นไปข้างบนนี้กันดีกว่า ตึงตึงตึง มันจะเดี๋ยวนะ อยากเก็บไว้ก่อนอะเดี๋ยวไปเก็บก่อนดีกว่า เสียงโฮอ๋อลืมไปผมทิ้งไว้ตัว2ตัวนี้นะ แวบ สมุนไพรเก็บไว้ นะ ส่วนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปวางระเบิดอยู่แล้วแต่เดี๋ยวผมจะไปเอาไอ้นั่นก่อน อะไรนะ อะไรอะที่ อ๋อใช่ใช่ ที่มันอยู่ในห้องสมุดอ่ะคือผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรของแคร์ของลีออนไม่เหมือนกันนะฮะ ของแคร์รู้สึกจะเป็นหินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เพราะนี่เมื่อกี้ผมยังไม่เคยเข้าไปห้องสมุดเลยเพราะว่าปลดล็อกแล้ว ไม่ตามไม่เจอ จะอุ้ยชิบหายแล้วไง อ๋อมากันแล้ว แต่ห้องนี้ไม่ค่อยจำเป็นต้องมาแล้ว แต่ห้องนี้ดิ เพราะเรายังไม่เคยมาเลยฮะ ดันเสิร์ฟมีซอมบี้ซะแล้ว แย่จริง ฮึบ ล่วง เอาละ ปลดล็อกมา เดี๋ยวนะต้องอันนี้ก่อนปะ ขวา แล้วก็ขยับมา ได้มาแล้วอีกหนึ่งศิลา แล้วก็เดี๋ยวเราไปห้องที่เฮลิคอปเตอร์มันร่วงอะครับผมแล้วก็เอาระเบิดไปวางนั่นแหละจะไปห้องนั้นต่อเลย อาชีพหายเข้าผิดห้อง ต้องเข้าห้อง อีกฝั่งนึง สับสนประตู ไปแล้วจ้า จุ๊บจุ๊บ โอเค ไม่ใช่จะเจอทะลึ่งเจอมิสเตอร์จีนะ กรี๊ดเลยนะ เดี๋ยวมุมอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลย โอเค นึกว่ามี ลุงเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปใส่เพชรไอ้นั่นอีกที โอ้โหย จำได้เราต้องไปฆ่ามันอีกนี่นานะ อ๋อ นี่จะเจอกับไอ้นี่นะฮะ ใครนะผบ.ของตำรวจมั้ง
Oh,
โอ้
I'm terribly sorry. <laughs> I thought you were another one of those zombies.
Are you Chief Irons?
คุณเป็นหัวหน้านี่
Yes, that's me.
ชีฟหัวหน้า
And just who are you?
ไอรอน
No, don't bother telling me. It makes no difference. You'll end up just like all the others.
อันนี้ลูกสาวมันเปล่าวะ
That's the mayor's daughter.
เห็นไหม
I was told to look after her, but I failed
daughter เธอน่าจะโดนยิงนะไม่ได้เพราะติด
miserably.
เชื้อหรอก
Just look at her. She was a true beauty. Her skin nothing short of perfection.
เดินนะมันฆ่าลูกมันทำไม หรือว่าไงวะ
But it will soon putrefy and she will turn into a zombie within the hour, like all the others.
อันนี้ผมไม่ค่อยรู้จริง นะ
There must be some way to stop it.
In a manner of speaking, there is. Either by putting a bullet through her brain, or by decapitating her completely.
แต่นี่มันรับสิทธิ์สินบนแอมเบล่านะผมเพราะว่าพวกคิดเนี่ยที่รอดจากเหตุการณ์ภาคแรกนะครับผมที่คฤหาสน์ของสเปนเซอร์เนี่ย ก็มาแจ้งกับไอ้เจ้า
And to think that taxidermy used to be my hobby.
หัวหน้านะ ครับว่าแบบ ให้แบบติดต่อ กับรัฐบาลอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ติดต่อเพราะว่ามันรับเงินใต้โต๊ะมาจากอัมเบล่านั่นเอง
But no longer. Please. I'd really like to be alone now. Please. I'd really like to be alone now.
อ๋อโอเคเขาอยากให้ อยู่คนเดียวจัดไปไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งอยู่แล้ว อ๋อจำได้ จะเจอกับนี่เชอรี่ ขี้ซ่อนเหรอขี้ซ่อนเหรอ คิดว่าหาไม่เจอเหรอ ชึบนี่ไงเปิดซะเลย ยังจะวิ่งอีกยังจะวิ่ง
Wait.
Let me go!
Easy, easy there. I'm not a zombie. You're safe now.
ก็คือ ฉันไม่ได้เป็นซอมบี้นะเธอปลอดภัยแล้วนี่ น้องคงบอกว่าเชอรี่นี่ใคร ก็
My name's Claire.
ตัวละครหลักที่เราจะได้เล่นในส่วนของ
What's yours?
Resident Evil 6 นะ
Sherry.
ครับผม
Do you know where your parents are?
นี่คือเชอรี่ ตอนเด็กนะ
They both work at the Umbrella Chemical Plant,
โตมา นี่สวยขึ้นเยอะเลย
near the city limits.
The chemical plant? Then what are you doing here?
รู้สึกว่าแคร์
My mom called and told me to go to the police station because it was
จะ ไม่ใช่ รู้สึกว่าเชอรี่จะ
too dangerous to stay at home.
ทำงานองค์กรเดียวกับลี ออนนะครับผม
From the look of things, I'd say she was probably right.
ส่วนแคร์นี่ไปทำพวกองค์กรคล้ายๆ
But it's dangerous here as well.
แบบเน้นแบบ
You'd better come with me.
อนุรักษ์อะไรอย่างงี้
But there's something out there.
มากกว่าในภาค Revelation 2 นะฮะ
I don't know what it is, but I saw it.
เขาเรียกว่าเรียกอะไร นะบริษัทเท
Much larger than any of those zombies.
อราเซลอะไรงั้นปะจำไม่ได้แล้ว
And it's coming after me.
What was that?
อ้าว บท แด้
That's what I was telling you about. It's here.
Sherry, wait!
อ้าว เด็กนี่ก็ชอบหนีนะ รู้ว่ามันอันตรายยังจะหนี มีกระสุนปืนพกให้ ขอบใจ ชึบชึบชึบ ไม่อยู่แล้วนะฮะ พร้อมศพหายไปแล้ว
Chief?
หัวหน้า มีกุญแจกับนี่ เลื่อนมา โอเคเหลืออีก2อัน ซึ่งอีกอันนึงเนี่ย มันจะเป็นครึ่งๆนะครับผม โอเค ได้กุญแจ กลัวเหลือเกิน มิสเตอร์จีมันจะโผล่มาตรงนี้เปล่าวะ เพราะเดี๋ยวผมต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง น่าจะมา โอ้ไม่มา ดีใจจังเลย โอ้ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย <laughs> นึกว่ามันจะมา เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เพราะผมจะเอาเพชรก่อนไปใส่ไงต้องใช้2อัน เอาทิ้งไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาหยิบใหม่ โอเค เดี๋ยวกลับไปอีกรอบหนึ่งไปห้องเพชร ซึ่งตอนนั้นผมก็ดันเผลอไม่ฆ่าเนมิซิสในทีเดียวด้วย อย่านะ อย่ามานะ โอเค ขอบคุณมาก ต้องไปสู้กับมันใหม่ เขาบอก โอ้ย เสียดายกระสุนมากเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โหถึกไปไหน ถึกมากอะ Licker นี่สงสัยใช้ปืนนี้ไม่ได้ผลละ ไม่ work ไม่ work แล้วรู้งี้ผมก็น่ามันจะฆ่าตั้งแต่แรกด้วยเปลืองกระสุนเปลืองยาผมแล้วกัน โอเค เปิดหน้าอกแล้ว อันนี้นะครึ่งๆนะฮะนี่เห็นไหม อย่าบอกนะมันมาตรงเนี้ย อุ้ย แล้วมาตรงนี้ไหม มาไหม เจ้าจะมาไหม โอ้ไม่มาดีมากดีมาก เอาละเก็บ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยวจัดใหม่สักนิดนึงเดี๋ยวนะฮะ เอากระสุนปืนพกมา แล้วก็กุญแจ หน้าไม้เอาไปสักหน่อยดีกว่า พกไว้หน่อย เดี๋ยวผมจะ save ไว้ก่อนแล้วกันในส่วนของ part นี้นะฮะโทษทีนะ part นี้อาจจะยืดยืดอืดอืดอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก กันเหนียวด้วยกลัวตาย ปึ๊บ โอเคครับเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Resident Evil 2 Claire B ในส่วนของ part ที่ 7 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็แชร์คลิปนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย